เครื่องเสียงดีดนตรีห้าวนะครับทำเตยเสด็จ
ครับเตยเสดิร์ดครับ ในแบรนด์ของสาวน้อยเพชรแพงครับ หลายคนเพิ่นอยากจ้างสาวน้อย
ครับ
เพิ่นอยากได้สาวน้อยไพ่เพิ่นอยากได้แบรนด์ของสาวน้อยเนี่ยแต่ว่าวงนี้มันติดแล้ว
อืม ครับ
ฉะนั้นเรามีรองรับแล้วนะครับ
ครับจ้างได้เลย
นะครับก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
เปิดฤดูกาลแรกอยากได้ประมาณกี่คิวครับ อยากประมาณกี่
ก็ ไม่ค่อยโลภอะครับต้องสองร้อย
เออ
หยอกหยอกหยอก
แต่
แต่มาแล้วสี่สิบ
มาแล้วสี่
เหลือมาเท่าไหร่มา
คิว
สิบคิว
แล้วสี่สิบแล้ว
แต่มาแล้วสี่
คือเรา
พูดพูดกับผู้สนับสนุนเราแล้วเนาะ
สิบ
ครับใช่
คือฤดูกาลหนึ่งคือไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบคิวงาน
ครับ
เออ
ครับการันตีไป
ครับ
การันตี
แล้วที่ร้อยยี่สิบคิวงาน
ครับเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเมืองเพิ่นอาจสิโอ้เพิ่นอาจสิไว้ใจนุ่มโจกับเฮียหน่อยเพิ่นอาจสิวงบ่ทันได้เปิดแต่ว่าเพิ่นอาจสิจ้างมาก่อนย่านบ่ทันฉะนั้นคือพี่น้องเฝ้าจับจองเลยครับผมย่านงานเต็มก่อน
ทำไม เออครับ ครับ สาธุครับ
สุดท้ายทิ้งท้ายให้พี่
ก็ ก่อนจะจับมือกันเห็นเหมือนไปเช็ค
ครับ
เออ
ดวงเช็คอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ ก็คือมันก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะเหมือนนักรบก่อนออกรบทุกครั้งมันก็ต้องมีโหราศาสตร์มีพราหมณ์อ่ามีหมอดู
อ่ามีโหนอ่า
นี่ก็เหมือนกันมียุทธทีมยุทธศาสตร์เนาะสิ่งที่มองไม่เห็นครับ
ใช่ครับใช่
นั่นก็คือได้ไปปรึกษาปูนะครับคารวะปู
ก็ แต่ หลักๆคือบอสก็อยากรู้ว่าดวงมันเสริมกันไหมมากกว่านะครับแล้วก็ทำด้วยกันได้ไหมซึ่งไปถึงปุ๊บปู่ก็บอกเลยว่าทำได้
ครับ ทำได้ปู่ว่า
อืม ครับ
ดวงเฮียหน่อยบารมีกำลังแรง
ครับ โอ้
ครับดวงกำลังมาแรง
ครับ
ครับ
ซึ่งก็มาผูกกับทางสาว
ครับ
แล้วก็เข้าไปด้วยกัน
น้อยก็อยู่ดี
ใช่ครับเป็นปู่
ดีแล้วปู่ว่าน่าจะไปได้สวยด้วย
ครับ
ครับปู่ก็เลยว่าทำด้วยกันได้
อืม
ครับ
ดีเลยล่ะ
ครับ
ครับ
อย่างคนในวงการมาทำร่วมกันอย่างนี้วันจะแบบเกิดปัญหาในอนาคตไหมครับผิดใจกัน
หมายถึงผมกับบอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปู่บอกปู่บอกเลยบอกให้ทะเลาะกันก่อนซึ่งเราทะเลาะกันครบหมดทุกข้อทุกประเด็นที่เราสงสัยแล้วครับเพราะว่าเรามีซอฟเป็นกาวใจไม่ใช่ว่ากาวใจเป็นตัวกลางที่จะประสานทั้งสองคนให้
ผมผมมีความคิดอยู่อยู่อยู่ในตัวเองว่า คือยังผมกับบ่แมนผมไม่เคยโกงคนครับ แล้วผมไม่เคยเอาเปรียบคน
อ่า
และผมคิดว่าเฮียหน่อยไม่โกงผมและไม่เอาเปรียบผม
อ่า
จบครับ
ใจแลกใจ
ใจแน่ใจครับใช่
ใจแลกใจ
ทางทางปู่แนะนำยังไงบ้างคะนอกจากแบบเออให้แบบทำงานด้วยกันได้แล้วอะไรเงี้ยปู่มีแนะนำยังไงบ้าง
ครับ
แนะนำก็คือแค่ว่าให้ดูดูเวลารับงานเวลาทำงานก็ดูเงินดูอะไรให้ให้ดีๆก็แค่นั้นครับแต่ว่าปู่ว่าไปได้สวย
ใช่ ครับ
ครับ
ต้องทำ
อ่ะโปรเจกต์ต่อไป
meeting
อ่า
อ่า
นี่เอออันนี้ดีกว่าไหม
โปรเจกต์ต่อไป
น้องก็จะได้พูด
โปรโปรเจ
ใช่
บ้าง
กต์นี้จบลงเนาะนะครับสำหรับนะครับวงหมอลำอีกวงหนึ่ง
ค่ะ หมอลำ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นของฤดูกาลหกหกหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับ
อืม
ก็คือนะครับหมอลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ สาวน้อยสาวน้อยลำเพลินโชว์
อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับบัดนี้อีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือเป็นโปรเจกต์อาเฮียหน่อยพูดเลยครับ
อ่าครับอันนี้ก็คือเอ่อบอสนะครับเขาอยากจัด แฟนมีตให้กับน้องอุ๋งอิง แล้วก็
อ่า
เอ่อเดือนกรกฎาครับทุกคนเป็นวันเกิดน้องพอดี ซึ่งเอ่อปกติเนี่ยวันปิดวงของสาวน้อยก็คือวันเกิดบอส
ปีหน้า
ครับมีแทบทุกปีสิเป็นวันเกิดผมครับแล้วก็ปีนี้
ครับแล้วก็ อ่า ครับ ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลวันเกิดผม
ครับ
ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กัน
เก้า
ยี่สิบเก้า มิถุนายน
มิถุนายน
แล้วก็หกทุ่มก็จะเป็นวันที่ สามสิบ แล้วเป่าเค้กตอนกลางคืน
ครับ อ่า
อืม
เป็นฤดูกาลวันเกิดผมครับ
จบอ่านี่ก็กลายเป็นวันที่สิบสาม
ครับ กลายเป็นวันเกิดลูกบัดนี้
ครับเดือนกรกฎาคมที่สิบสามครับ
ครับ
ก็เลยจะจัดมิต meeting ให้น้อง อันนี้กำลังกำลังเลือกอยู่สองที่ระหว่าง Thunder Dome กับเอ่อ The Mall บางกะปิใช่ค้รับ
โอ
ทันดูดู
กับ The Mall บางกะปิแต่ที่
ก็แสดงว่าเป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะ
สเกลใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่
เล็กๆเล็ก
เล็ก
เล็กๆไม่
เล็กๆหนุ่มโจไม่
ไม่
ๆ ใหญ่ๆ
ใหญ่เฮียหน่อยทำ
อ่ะถามอุ๋งอิงบ้างโปรเจกต์นี้พอเราได้รู้ว่า
ครับ ครับ
เขาจะเออ
ทั้งพ่อโจแล้วก็เฮียหน่อยจะทำให้เราหนูรู้สึกไงบ้างลูก
เซอร์ไพรส์แฮงจ้ะ
เพิ่งรู้ตรงนี้เลย
อ๋อเราก็เพิ่งรู้ว่าจะจัดที่ไหนใช่ไหมฮะตอนนี้
เราเรารู้
ใช่
แม่นจ้ะ
เรารู้ เรารู้ไหมว่าทันเดอร์โดมมันใหญ่ขนาดไหนอุ้งอิง
มันใหญ่มาก
ไม่รู้หนูไม่
เออหรือว่าตัวเอง
ครับ
แล้วอย่างนี้ในภายภายในงานแฟนมีตจะมีอะไรโชว์พิเศษไหมคะหรือว่าจะมีแบบแขกรับเชิญหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โหแขกรับเชิญแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มีแน่นอนแล้วต้องเลือกให้พิเศษสุดๆแล้วก็ที่สำคัญคือวันนั้นมันเกิดน้องเนาะมารอดูว่าพ่อจะเซอร์ไพรส์อะไรน้องและที่สำคัญผมมั่นใจมากเลยว่ามารอดูว่าน้องจะเซอร์ไพรส์อะไรพ่อกลับ
อ่า เออ
แต่เราคงบอกไม่ได้นะตรงนี้นะฮะ
เราจะยกเวทีหมอลำเข้าไปไว้ในฮอลล์เลยไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> มันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
งานนี้ครับผมผมคิดขึ้นมาหลายปีแล้วนี่
ครับ
คือเป็นเป็นงานที่ถ้าอยู่อีสานนะ
ครับ
คือเป็นงานที่ว่าผูกคอต่อแขนกัน
อ่า
หรือเอฟ ซี มีหยังมากินข้าวพาแรงน้ำกัน
ครับ
อืม
ครับแต่มันก็เลยคิดไปคิดมามันมันก็เลยบ่ทันได้เกิด
ครับ
พอมันมาถึงจังหวะที่มันเหมาะสมและวันเวลาที่มันใช่ มันก็เลยกลายมาเป็น meeting พ่อลูก
อืม
ครับที่จะจัดขึ้นและที่เรามาแถลงข่าววันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
อืม
ก็คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
กรกฎาคมครับ
เคาะแล้วเรียบร้อย
นะครับเคาะแล้วครับซึ่งเป็นวันเกิดกับลูกสาวครับ
เคาะแล้วครับเคาะแล้ว ครับ
ครับ แล้วก็วันปิดวงวันเกิดพ่อ
ใช่ยี่สิบเก้ามิถุนา
อ่าคล้ายวันเกิดพ่อ วัน meeting คล้ายวันเกิดลูก
ครับ
ก็เลยจับมารวมกันเป็นวันนั้นเป็น
จับรวมกัน
meeting พ่อลูก
ครับ
ครับอยู่ที่
สองที่สองที่กำลังเลือกอยู่ครับ
สอง สองที่เรากำลังเลือกอยู่นะครับ
คือคือตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Thunderdome เนี่ยน่าเอ่อกำลังเคลียร์อยู่ว่าคิวคิวที่เขาจองไว้มันจะเคลียร์ได้ไหม
เดี๋ยวมองกะปิก็ได้
ใช่
แล้ว
เฉพาะค่าที่เฮียหน่อยพูดให้ฟังหลักเจ็ดเลยนะครับ
อืม
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
เฉพาะค่าที่
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยว
ครับฉะนั้นก็คือ
ครับ อ่า
วอนวอนเนาะ
ครับ
ลูกวอนวอนวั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 น
เออออน
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าเฮา
กะมากันหลายๆเด้อจ้าเด้อให้สมกับเฮียหน่อยเพิ่นไปเซา
อืม
เออ
แฟนคลับที่เขาจะมางานเขาต้องทำยังไงบ้าง
อ่า
อ่าสำคัญก็เดี๋ยวเราจะมีอันนี้เป็นเรื่องหลังบ้านนะครับเนาะการขายตั๋วหรือจองตั๋วอะไรเนี่ยก็จะทำเหมือนกับไทยทิคเก็ตเมเจอร์อะไรพวกนี้เลยครับเออเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขอทำเอ่อเขาเรียกอะไรนะทำหลังบ้านให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้ง
อื ม
ราคาก็จะเริ่มตั้งแต่ สามพัน สองพัน แล้วก็ เก้าร้อย
อืม
สามพัน ก็จะมีเอ่อของขวัญพิเศษให้ด้วย
อืม
อืม
จากน้องอุ๋งอิงนะครับเอ่อสองพัน ก็มี เก้าร้อย ก็มีรอติดตาม ตรงนี้สิ่งตรงนี้เอ่อในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะทำการบ้านทั้งหมด เพื่อให้ตอบโจทย์กับแฟนคลับทุกคนจริงๆ แล้วก็มีความสุขให้กับน้องจริงๆ
อืม
จากความฝันมันมันมันตอนนี้มันมาเป็นความจริงแล้วก่อนอันนี้ก็เคยแบบอยากมีตอนนี้มันมีแล้ว
เออ
พ่อลูกรู้สึกยังไงบ้างครับพี่โจ
สำหรับหนูอะค่ะก็บ่คิดบ่ฝันจ้ะ เพราะว่าตั้งแต่หล้าก้าวเข้ามาในวงการ เข้ามาอยู่นำพ่อ หนูบ่ได้หวังเลยว่าหนูอยากเป็นที่หนึ่ง แต่เพียงแต่ว่าหนูขอแค่หนูมีงานเฮ็ด มีเงินให้ครอบครัวส่ำนี้จ้ะ แล้วก็ ก็บ่คิดว่าพ่อกับแม่นุชเพิ่นจะดันหล้าให้มาได้ส่ำนี้นะจ้ะ
อืม อืมพี่พี่โจล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างจ้ะ
มันเป็นอะไรที่บุญสัมพันธ์ ดวงสัมพันธ์ วาสนาสมพงษ์นะครับ วันเวลามันเป็นตัวจัดสรรจริงๆคำนี้นะครับ บางครั้งคือในเวลานั้นเราอยากมีเราอยากจัด
อืม
เราอยากให้ศิลปินดังแต่มันก็ยังไม่ถึงเวลามัน แต่ว่าวันนี้ถือว่ามันมันใช่แล้ว
ครับ
ครับ แล้วก็แฟนคลับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยแพงครับ ที่อบอุ้มเฮาที่อุปถัมภ์ค้ำชู จากวันนั้นมาถึงวันนี้ แล้วก็อุ๋งอิงอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ผมตามหาพ่อโจอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่อุ๋งอิง
ไปตามหา
เพื่อจะไปต่อเติมให้เติมเต็มนะครับ แล้วก็มากกับจังหวะที่ เอฟ ซี ดูแล เอฟ ซี เป็นอุปถัมภ์ค้ำชู ฉะนั้นก็ได้ไปน้ำกัน ถึงจังหวะแล้วนะครับ ก็คือ สิบสาม กรกฎาคมงานมีตติ้งครับ ขอกำลังใจจากแฟนๆ เป็นงานแรกของพวกเราด้วย และเราพวกเราจะคือจัดให้ให้ให้สมกับหน้าตาของ เอฟ ซี สาวน้อยแพง
ใช่
ให้หมู่เจ้าได้ภูมิใจว่า เราเฮาเฮาเป็นเฮาภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี อุ๋งอิง เป็น เอฟ ซี พ่อโจเป็น เอฟ ซี สาวน้อย
อืม
เนี่ย
ครับ
อืมจะซ่อนแจ้งเลยไหมคะวันนั้นจะซ่อน
ครับ
ไม่
แจ้ง หรือว่า
เป็นคำถามที่ดีครับเดี๋ยวผมขอทำการบ้านดีกว่า
เออ
อ่า
จัดได้
ด้วยด้วยด้วยความที่มันเป็นในกทมเรา
ครับ ครับ